ครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ ในฤดูร้อน ภาคเรียนที่3ครับ2562 นี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ นักศึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าเรามีมาตรการดูแล ป้องกัน โควิดอยู่นะครับ จะไม่มีการเรียนการสอน ในห้องนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่กระจายของโควิดได้นะครับ ให้นักศึกษานะครับเรียนผ่านรูปแบบของออนไลน์จากที่บ้านได้เลยนะครับ ช่วงนี้นักศึกษาก็ ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่พาตัวเองไปในสถานที่ ที่มีความเสี่ยงที่มีชุมชนเยอะๆนะครับ เพื่อลดการเสี่ยงจากการติดไวรัสโควิด -19 นะครับ รวมถึงการติดต่อกับทางมหาวิทยาลัย อะไรที่เป็นการติดต่อที่ไม่จำเป็นก็ไว้ก่อนได้นะครับ ไม่ต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยนะครับ เอาล่ะวิธีการใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ชื่อว่า Zoom Cloud Meeting นะครับ นักศึกษาดาวน์โหลดลงมาติดตั้งในเครื่องนะครับ ใส่ เลขห้องและ password จากที่คณาจารย์ได้ส่งมาให้นะครับ ในแต่ละวิชานักศึกษาเข้าใช้ได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิก ของโปรแกรม Zoom นะครับที่หน้าเว็บนะครับ คณาจารย์ทุกท่านทำเป็นอยู่แล้วนะครับ เหลือคราวนี้เหลือแต่นักศึกษานะฮะเหลือแต่พวกเรานี่แหละฮะ ใช้งานให้เป็นกันในคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือเราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom มาติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับเราก็เข้าไปที่เว็บของ Zoom เลยนะครับ เอาล่ะเราเข้า Google แบบนี้ครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า Zoom Cloud Meeting PC Download นะพิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเลยลิงก์แรกนะครับ รอสักครู่หนึ่งมันก็จะทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom เนี่ยลงมา โหลดลงมาแล้วนะครับ จากนั้นก็กด Run ใช้เวลาไม่นานครับโปรแกรมนี้ 10 เมกนะฮะแป๊บเดียวนะครับ มันก็จะทำการติดตั้งดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆลงมานะครับ ตรงนี้นักศึกษารอสักครู่หนึ่งนะครับ <coughs> โอเค มาถึงตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองเราก็พร้อมที่จะเข้าเรียนออนไลน์ได้แล้วนะครับ ในสมมุติว่าอาจารย์เป็นนักศึกษานะครับ อาจารย์จะต้องกดไปที่นะครับ join a meeting นะครับ join a meeting ตัวเดียวนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย ปุ๊บ นักศึกษาจะเจอ 2 ช่องนะครับ คือช่อง เขาเรียกว่าช่อง เป็นช่องรหัสของห้องคลาสที่เราจะเข้าไปเรียนนะครับ แล้วก็นี้เป็นชื่อเรานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองให้อาจารย์จตุพลส่ง ลิงก์หรือ ID ห้องนะครับ มาลองกันสดๆตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จตุพลจะส่งมาทางเฟซนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะลองเข้าให้เห็นกันจะๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์เข้าเฟซก่อนนะ ยังไม่ได้เข้า โชว์ โอเคมาแล้วนะครับ เป็นเลขห้องนะครับ เราก็เอาเลขนี้ใส่เข้าไปนะครับ อีกช่องหนึ่งจะเป็น password นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดจอยเข้าไปครับ ตามด้วย password นะครับ ที่อาจารย์จตุพลส่งมาให้คือ 680226 นะฮะ ซึ่งตัวนี้บางทีว่าหัวหน้าห้องเราจะโพสต์ลงกลุ่มเฟซของห้องเรานะครับ เราก็จะรู้ว่ารหัสห้องนั้นวิชานั้น password นั้นคือของอาจารย์ท่านใดนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ password จากท่านอาจารย์แล้วนะครับ เราก็มากดที่ join a meeting นะครับ ตัวนี้ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ เลขห้องเข้าไปครับ 713223831 นี้ก็เป็นชื่อเรานะครับ ชื่อเรา จากนั้นเราก็กด จอยเข้าไปครับ ตามด้วย password ครับ 680226 ครับ อันนี้คือ password ที่อาจารย์จตุพลส่งมาให้นะครับ เรียบร้อย จอยวิดีโอเข้าไป Joy Audio เห็นแล้ว
การนมัสการพระอาจารย์
ทางโน้นโทรศัพท์เข้าบ้าง
ได้สอบอยู่ขนาด ได้สอบครับผมได้สอบ27ขนาด เลย ครับ นะครับก็ จะมาสอนเทคนิคนิดนึงในการใช้งาน Excel นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มแชร์นะครับขออนุญาต แชร์ตอนนี้แชร์ ก็จะเป็นงาน Excel นะครับ เราก็จะมาทำงานบนหน้าจอ Excel นะครับ การใช้งานทั่วไปบวกลบคูณหาร ยกตัวอย่างนะครับ เรามีข้อมูลอยู่ 1 2 3 4 5
แต่ว่า คนที่สอนคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเปิด Excel สอนไปด้วยได้
สอนได้ครับผม
โอเคงั้นคุณอาจารย์จตุพลขอลอง PowerPoint หน่อยครับผมหรือ PDF ก็ได้ครับ
PowerPoint
PowerPoint หรือ PDF ก็ได้
ขออนุญาตเปิด PowerPoint กันนะครับแต่จะไปแชร์หน้าจอ PowerPoint นะครับซึ่งได้เปิดมาแล้ว เนี่ย การใช้งาน PowerPoint แน่เราก็สามารถใช้งาน สอนได้ทุกโปรแกรม ที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
โอเค โชว์ไว้บอร์ดหน่อยครับไว้บอร์ด
โชว์ไว้บอร์ดนะครับการใช้งานไว้บอร์ดนะครับก็จะมา stop share นะครับ แล้วก็มาแชร์อีกครั้ง เลือกเป็นไว้บอร์ดนะครับ ตึ๊ดๆแล้วมันคลิกไปเลยอันนี้คือผมทำไว้บอร์ดไปแล้วนะครับประมาณนี้ก็มีสามารถใส่เทคข้อความได้ ใส่ข้อความได้ นักเรียนสามารถที่จะนักเรียนนักศึกษาสามารถแชร์ได้นะอย่างสมมติว่าเราจะใช้เขียนเป็นลูกศรนะครับเขียนชี้นะครับชี้ปั๊บ นี่ชี้ทั้งนั้นปั๊บนี่เราก็สามารถใช้งานได้ ใช้อย่างอื่นได้ใช้เป็นลูกศรเป็นวงกลมก็ได้เราจะเลือก ใช่ไหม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 
ใช่ครับ
โอเค
โอเคลองทักมาผ่านทางแชทหน่อยครับผม
ก็เรามาคุยกันนิดนึงนะครับคิดเป็นเทคข้อความอันนี้เป็นคุย ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับมันก็จะมีทั้งแบบ everyone ก็คือสามารถที่จะเลือกไปหาทุกคนได้ อย่างเช่นสวัสดีนักศึกษาทุกคนสวัสดีสวัสดีนักศึกษา ทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือจะส่งไปถึง everyone ก็คือส่งถึงทุกคน เราสามารถที่จะเลือกส่งได้ว่าเราอยากจะส่งไปหาเฉพาะนักศึกษาแต่ละคนได้นะ อย่างสมมุติจะยกตัวอย่างนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่งถึงอาจารย์คำพิรภาพนะครับก็ส่งไป สวัสดี ก็จะเป็นเฉพาะถึงอาจารย์คำพิรภาพคนเดียว ก็คือระบุได้ ส่งหา เป็นส่วนตัวได้ครับส่วนตัวได้
โอเค
เออต่อไปต่อไป
ผมจะพิมพ์ต่อไปนะฮะ
นะก็จะเป็นก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นถึงแบบ private private นะครับ privately
อืม
ก็จะเป็นส่วนตัวนิดนึง
ใช้ได้ครับ โปรแกรมนี้ก็ขึ้น PowerPoint ได้ครับ เขียนได้ สนทนาโต้ตอบตอบคำถามกันได้นะครับก็
ได้ ได้ดี ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ก็นักศึกษาน่าจะใช้งานได้แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ยากนะครับ มันไม่ยาก เวลาเสร็จแล้วเราก็
ถือว่าใช้งานได้ดีมาก
เลิกคลาสก็เช็คชื่อตามหน้าจอนี้ไปเลยนะครับ เด็กๆนะฮะ ก็กด leave นะครับ leave meeting นะครับ leave meeting เดี๋ยวจะให้ลองให้คุณจตุพลที่เป็น host ลองกด leave meeting ออกดูครับว่าจะได้หน้าตาเป็นแบบไหน
Manage practice ไม่ได้
กด สมมติว่าเราเสร็จการเรียนการสอนแล้วครับจะสิ้นสุด
อ๋ออันนี้คือผมจะออกทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคออกทั้งหมดก็จะเป็นไปที่หน้าจอ ปิดปั๊บ แล้วก็จะเป็นมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้ end meeting for all แล้วก็ leave meeting
ลอง leave meeting เลยครับผม
cancel แล้วก็จะเป็น end
โอเค เรียบร้อยก็จบคลาสเรียบร้อยนะครับ ครับ ต่อกันนะครับในกรณีที่นักศึกษาอยากใช้มือถือนะครับในการเรียนการสอนนะครับ ก็คือนักศึกษาเข้าไปเรียนเนี่ยโดยผ่านมือถืออันนี้โอเคนะครับ เพราะว่าหนูก็จะเห็น PowerPoint เหมือนที่อาจารย์ทุกท่านเห็นนะครับ แต่ว่าอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจะใช้ โน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ เพื่อที่จะได้เปิดสไลด์เขียนไว้บอร์ดให้พวกเราดูได้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะลองนะครับเข้า โปรแกรม Zoom ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ หน้าจอที่หนูเห็นตรงนี้คือ มือถืออาจารย์เองนะครับ เหมือนกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูนะครับ ตอนนี้เราได้ติดตั้งโปรแกรม Zoom ไว้ในเครื่องมือถือแล้วตรงนี้นะครับ เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ join จอยเข้าไปครับ เราก็ใส่เลขห้องที่อาจารย์ให้มานะครับนี่คือ 91430 นะฮะ 914 ขอย่อลงสักหน่อยนะฮะ 914 30 2902ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อนักเรียนนะครับโอเคเราก็ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็กดไปเลยครับ join meeting นะครับ โชว์ มันจะมี password ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม 409034 409034 โชะ เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะฮะ โอเค กด Join with Video ปุ่มสีฟ้าปุ่มนี้นะครับ นี่เลยกด Join Video ไป โอเค ตอนนี้เห็นตัว ไวท์บอร์ดของคุณอาจารย์จตุพลนะฮะ เดี๋ยวลองให้อาจารย์จตุพล โชว์หน้าดีกว่า โอเคครับ ไหนใช้ได้เหมือนกันครับ เราสามารถสลับดูหน้าอาจารย์ก็ได้ หรือว่าจะดูไวท์บอร์ดที่อาจารย์เขียนก็ได้นะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับ คราวนี้ เวลานักศึกษาใช้งานตัว มือถือนะครับ ให้นักศึกษาพยายามตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้นิดนึงนะ ตั้งไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะสั่นลักษณะแบบนี้นะฮะ แบบนี้ นะครับ ก็จะเวียนหัวกัน พยายามหาที่ตั้งไว้หรือพิงอะไรไว้ก็ได้นะครับ โอเค ฉะนั้น นักศึกษาเข้าทางมือถือได้แน่นอนนะครับ สามารถดูได้นะครับ สามารถฟังเสียงได้นะครับ โอเคครับ รีบ โอเค